ชื่ออะไรนะกาฟิล กูเกิลแล้วก็ เปรมโอเคได้เด็กใหม่มา3คนวันนี้โอเคเลย เริ่มเลยลูกเริ่มเลย เตรียม
เตรียม โอ้ย
หนึ่งนับเลยนับหนึ่งเลย
สอง ดังๆโอ้ยหนึ่ง สองสาม
ตั้งใจนะครับพยายามอย่ายุกยิกนะพยายามนั่งให้นิ่งให้ได้นะครับ สวดดังๆออกมาเต็มเสียงเลย
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เยี่ยม
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ
ลงโดยอัตโนมัติเลยลูกไม่ต้องรอไม่ต้องดูใคร
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังฆังนะมา มิ
ระวังเกินไปนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เยี่ยม
อิติปิ
กราบด้วยเหรอไม่มีกราบนะ
อ่ะไปกลับ
ข้างหลังกราบเอาต่อเลยขึ้นเลยขึ้นดี
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
เยี่ยมมาก
องค์ใด พระสัมพุทธ
สู่วิสุท
สุวิสุ ทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาน บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว กราคีบ่พันพัว สุวคนละกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจะพิทักจันสุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบา บำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิลกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภานันนิรันดร
ดีมากดีมากสวยสวยสวย
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุพิเศษสุขใส อีกคำต้นทานคันไล นางขนานคันไข ปฏิบัติปริยะเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นกกำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
เยี่ยมมากเยี่ยมมากสวยสวยวันนี้สวยเสียงสวย
สุปฏิปั นโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่กราบไม่กราบ โอ้
ไม่กราบเลยลูก
ไม่เป็นไรเนี่ยว่าตามผู้นำนี่แหละผู้นำ
จังหวะจังหวะลูก
สงใดสาวกศาสดา
ป
ปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสปันรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหือนห่างทางข้าศึกปอง บริลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือกา ข้าขอนบหมู่พระสรา พอทรงคุณานุคุณประดุจจำพัน ด้วยเดชคุณข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสู
เอาหน้าพาหูกูหายไปไหนวะ พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง ทีเมขลังอุทิตโค รัสเสนามารัง อาณาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง
ปะ เมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ธินโพธิบัลลังก์ ขุนมาสหันสภาหุภา หุวิชา วิชินครัง ขี คลีริเม ขลาปะทัง ข้าชาเฮียงกระเพิ่มหา แสงเส สาราพุทธประดิษฐ์ กาลคิงจะร้อนราง กลุ่มพลพหล พยุหปาน พระสมุทรนองมา หวังเพื่อ ผจญ วรมุนินทสุชินราชา พระ พหล พยุหมา ละมาเลือมาลายสู ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ อาณา ธิธรรม มาวิธิกุล ชนะ มโนตาม ด้วยเดชะสันจวาจนา และนามามิอง สาม ขอจงนิกร มาลสยาม ชัยศรีที่ทุ่งวาน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ ชลเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริแมนมุนินทร
เยี่ยมมากบทนี้ไม่ผิดเลย ตามจังหวะนะ ตามหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็ค่อยกล่าวอีก3 ครั้ง
โอ้ยขา
หันหน้ามาหันหน้ามาทีนี้ โดนตัด10 คะแนนวันนี้เหลือ90น้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวาน91ตัด พุทธัง
เขาคง
พระคะไม่ใช่คะของเราจะพระคะใช่ไหม ต้องต่ำลงอีกหน่อยจากพระคะเป็นพระคะ พระคะพระคะพระคะ ของเราเป็นพระขาพระขาวันตังนี่แหละคุณเลยตัดคะแนนตรงนี้ ก็เป็นพระคะ พระคะ พระคะ พระคะพระคะไม่เอาพระคะพระคะเอาพระคะ ลดคะลงมาหน่อยนึงให้เป็นพระคะใช่
ไม่
นะมามิเดี๋ยว สังฆังนะ เป็นนะอีกแล้วนะต้องเป็นนะมา มาเรายาวเกินไปนะครับสังฆังนะมามิแค่นี้พอแต่ว่าของเราเป็นสังฆังนะมา มิกว่ามาจะจบมามันไป3 จุดแล้วเอาแค่2 จุดพอเอาแค่สังฆังนามา มิแค่นี้เวลาจบเนี่ยให้จบแบบอ่อนช้อยอ่อนหวานอะไรประมาณนี้นะ จะนิ่มนวลจะนิ่มนวล
ครูมันจะลืมตรงเนื้อที่
ตรงไหนนะ
ไอ้ที่ว่ามันไม่มีกาบแต่มีกาบ
อ๋อ
ก็เลยลอก
นี่ครับอาจจะลืม นั่นแหละต้องเตือนกันต่อไป ตัดมูลกะเลดมาเนี่ยตัดใครมีสอเสือนำมาสะกดตัด ตัดแล้วมีสอเสือด้วยใครพูดตัดมูลกิเลสเนี่ยกะเลดมาน ตัด ตัด ตัดตัดเราเด็กนะไม่ใช่ตัด มีตัดแล้วมีตัดแล้วมีตัวสอเสือด้วยมีใครพูด กูได้ยินอยู่นะ กูได้ยินทางซ้ายกูได้ยินทางนี้ ตัดมูล ต้องตัดเฉยๆนะ ราคีนะครับรอเรือให้ชัดเจนนะ ชี้ทางพระนฤพานอีกตำแหน่งหนึ่งนะที่จะโดนกินคะแนนพระนฤพานนะครับ พร้อมเบนจะพิฆจักรนี่อันนี้ก็ขึ้นเพราะให้รอเรือให้พร้อมกันนั้นให้ชัดเจน ต่อไปบทสวากขาโต เราเก็บลมไม่ได้ตามจุดที่กำหนดมันก็เลย เวที่ตับเนี่ยเราไม่ยอมหยุดหายใจเราไปตับโพไปเลยนะครับซึ่งมันโดนตัดคะแนนตรงนี้ เวที่ตับ โพ วินยูฮีติไม่ใช่ว่า
แต่ต้องได้ยินว่าหี
ผมได้ยินว่าฮีหอนกฮูกสระอีไม่เอก
ได้ยินว่า
ต้องฮีนะครับวินยูฮีติ
ด้านหลังก็เลยได้ยินไม่ใช่
เริ่มใหม่ปัจจตังแล้วแต่ปัจจตัง
ไม่มีคนแล้ว
1 2 3ปัจจตังเวทิตับ โพ วินยูฮีติ โอเคนะ เอาใหม่อันหนึ่งปัจจตังก่อน1 2 3ปัจ
ตังเวทิตาโพ วินยูหีติ
เยี่ยมปัดแล้วก็หายใจเข้าไปก่อนเอาใหม่1 2 3ปัด จัดตัง
เวทิตาโพ วินยูหีติ
เยี่ยมมากพอปัดเนี่ยเราต้องหายใจเข้านะครับรักหายใจเขาเรียกว่ารักหายใจเนาะเด็กใหม่เนาะอ่านแล้วยังลูกตรงแสลงเนี่ยต้องหยุดหายใจนิดนึงเก็บลมเพื่อเก็บลม ต่อไปบทสุปฏิปันโนนี่ดีมากวันนี้ผิดแค่จุดเดียวเอง จัด
ครูไม่ต้องรีบ
ตาริปุริสายุคานิตรงจัดเนี่ยเราไม่หยุดหายใจเราไปจัดตาริเลย
จัด ตาลี
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยาทิทางจัต ตาริปุริสายุคานิอัต ภะปุริสปุคคลาเอสาภะคะวะโตเนี่ยตรงจัตตาริเนี่ยนะครับมันผิดเราผิดนะตรงอื่นถูกหมดเลย ต่อไปบทต่อไป สงฆ์ใดระงับและดับทุกภัยรอเรืออีกแล้วนะครับฝึกรอเรือให้มากๆนะเด็กๆต่อไปบทสุดท้ายพาหุง ภาวะตุเตชัยสิทธินิจจัง ตรงเตไม่รู้ผิดอะไรไม่รู้ ครูวงไว้ตรงเตเนี่ยไม่รู้
ครูแล้วบทสุดท้ายทาง
ผิด
ชื่อคิดว่า มุนินทร
อาริแมนมุนิน ทรประมาณนี้ที่เราทำวันนี้ถูกแล้วดีแล้ววันนี้ อาริแมนมุนิน ทรอย่างเงี้ยถูกแล้ว บทตรงจบนะครับวรรคจบเนี่ยเราจะต้องนุ่มนวลแบบนี้แหละนะครับ ขอบใจมากเรียบร้อยวันนี้ดีมากนะป.6
นักเรียนทั้งหมดทั้งหมดขอบคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครูแต่ต้นพุทโธปิดไฟด้วยปิดพัดลมด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ มาให้ ปิดพัดลมปิดพัดลมปิดไฟด้วยลูก มาให้ตรงเวลานะพี่ๆป.6 อ่ะ